สวัสดีครับ เอ่อ พอดีผมลืมลงคลิป ให้น้านาไปพอดีน้าถามน้านาถามมาว่าผมไม่มีเหยื่อเย็น จะเข้าเหยื่อยังไงอ่าชิ้นเกี่ยวนะครับหมายถึงชิ้นเกี่ยวจะเข้าชิ้นเกี่ยวยังไง ก็ก็เลย จะทำแบบเป็นเป็นผงให้ให้ดูเลย อันนี้เป็นชิ้นเกี่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบเป็น ใส่ผงเร่งกินไปครับ โอ้ใส่ซะเยอะเลยทีเนี้ย ก็จริงๆไม่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเหลือแค่นี้ ซองหนึ่งก็ประมาณนี้แต่อันเนี้ยทั้งวันนะถ้าถ้าขนาดนี้ทั้งวันเลย พอใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นผงวุ้นนะถ้าไม่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่นิดเดียวอันนี้คือน้อยมาก น้อยจริงๆน้อยขนาดไหนเดี๋ยวผม ให้ดูแค่นี้ เหยาะเฉยๆ นะครับ แล้วทีนี้ก็เหยาะน้ำไปหน่อยนึง หน่อยนึงก่อนนะ แล้วทีนี้ใส่หัวเชื้อใส่แบบไหนโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่อันนี้เป็น ตัวตัวอ่อยนะครับยำสับปะรดอันนี้ผมจะใส่หนึ่งฝา พิจารณาเอานะครับว่าเราจะใส่น้อยใส่มากเพราะว่า แต่ละที่เนี่ย หรือคนข้างๆเนี่ย มันกินไม่เหมือนมันเขาใส่ไม่เหมือนกันบางคนก็ใส่เยอะนะข้างๆเราอะ เราก็ต้องใส่ตาม อันนี้ผมใส่ไปไปฝาครึ่งอ่ะพอดีผมลืม โม้ไว้ อันนี้ก็ผมก็จะใส่ฝาหนึ่ง อันนี้กลิ่นมันจะออกคาวๆนะครับตัวเนี้ย ผมใส่ไปฝาหนึ่ง ทีนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ไป ฝาหนึ่งเหมือนกัน หรือ ชอบสองฝาใส่สองฝาได้นะครับแล้วแต่เราชอบเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดู ใส่สองฝาก็ได้ ใส่ไป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คนนะครับคนให้มันเข้ากัน ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งใส่น้ำไปอีก จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย คนให้เข้ากันและทีนี้ทีเด็ดของเขา ก็คือใย ใยนะผมแนะนำนะครับแอบเหงาใช้ดีผมบอกเลยใช้ดีกว่าคนอื่นอันนี้เพราะว่ามัน ทำไมมันถึงใช้ดีกว่าคนอื่นเพราะมันเป็นของผมครับมันเลยใช้ดีกว่าคนอื่น นี่ก็คนเลยครับทีเนี้ยตีให้เข้ากัน อันนี้คือไม่ล้างแบบไม่ล้างใยนะ เอาตัวนี้น้ำใส่อีกหน่อยก็ได้ อ่ะ เอาเอาให้มันพอดีแล้วแต่เราจะชอบรูดหรือว่า แบบรูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็จะออกมาเหนียวๆแบบนี้นะ เนี่ย ออกมาแบบนี้เลย ไปเอาอันนั่นมาให้หน่อยไอ้กล้องทุน เจียวเบ็ด เพิ่มน้ำอีกได้นะ ถ้าคือถ้าปั้นเม็ดไม่ต้องเพิ่มแล้วนะครับ ปั้นได้เลยเนี่ย มันจะนิ่มแล้ว กลิ่นหัวเชื้อมันจะหอมนะครับ หอมฝังอยู่ใน ในชิ้นเกี่ยวเลย เพราะว่า ทั้งหัวเชื้อผงแล้วก็หัวเชื้อเร่งกลิ่นต่างๆนะครับ แต่ใยใยนี่ใช้ได้นานครับ อันนี้คือถ้าคนไม่ขอใช้ได้เป็นปีผมบอกเลย ส่วนมากมันเปลืองคนขอ ไม่ใช่อะไรหรอก อยู่ข้างๆอ่ะไม่ไม่ไม่มีการเตรียมหรอก ส่วนมากอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะคล้องให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์จุดสาม นะ วางเบ็ดลงแล้วก็ เอามาดูใกล้ๆอ่ะ แล้วก็ยก นะครับ นี่ จะติดขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เราเอาเหยื่อหุ้ม ถ้าเบ็ดตัวใหญ่กว่านี้มันก็ก็จะติดเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้แบบนี้เราก็เอามา อย่างนี้ก็ได้ เหยื่อจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกินเรา หอมมาก แล้วมันกลิ่นมันจะอยู่อย่างเงี้ย ถ้าทำแบบเนี้ย หลายๆคนจะเจอปัญหาแบบทำใยไปสักพักกลิ่นมันเปลี่ยนนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ใยตัวนี้ หรือว่าถ้าเราผสมประมาณเนี้ย ก็คือ ใส่ไปก่อน ใส่ให้มันเป็นน้ำก่อน ใส่ ผงเร่งกิน ใส่ผงวุ้น แล้วก็ใส่หัวเชื้อพวกนี้ ใส่น้ำลงไปนิดนึงให้มันเป็นน้ำก่อน แล้วค่อยมาเติมใยทีหลัง จะอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำคลิปเสร็จแล้ว ผมก็จะเก็บใส่ตู้เย็นนะ ฟรีซ พอเราจะใช้เราก็มาละลายน้ำ ละลายอ่าฟรีซออก แล้วก็ใช้ได้นะครับ ครับนี่ใหญ่ โอเคครับ ขอบคุณ นานาที่อุดหนุน ใยแอบเหงามาตลอดนะครับ ลองเอาไปใช้ดูครับ ใครที่ยังไม่เปิดใจ ลองไปใช้ดูครับ สวัสดีครับ